ตอนนี้เครื่อง กำลังจะลงจอดที่สนามบินสตุ๊ทการ์ดประเทศเยอรมนีนะคะ ลดระดับลงต่ำมากแล้วค่ะ กำลังจะแตะรันเวย์แล้วนะคะกำลังจะลงแล้วค่ะ กำลังจะลงกำลังจะลง เริ่มแล้วค่ะ แตะรันเวย์เรียบร้อยนะคะ ที่สนามบินสตุ๊ทการ์ดนะคะพอเครื่องลงจอด พวกเราก็เดินตามทางเดินนี้เข้ามาเลยค่ะ เป็นสะพานนะคะไม่ได้ขึ้นรถบัสยากค่ะ นี่เดินตามสะพานเข้ามาในตัวอาคารเลยค่ะ นะคะด้านโน้น ด้านนี้ เดินเข้ามาในตัวอาคาร เดี๋ยวไปรับกระเป๋ากันนะคะ ตามป้ายนี้ไปค่ะ Ausgang Ausgang แปลว่า exit แปลว่าทางออกค่ะ ที่พวกเรามาเมื่อสักครู่ นะคะ นี่ค่ะ นี่ที่เครื่องเราบินมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวออกไปรับกระเป๋ากันนะคะ ลงจากเครื่องเดินเข้ามาในตัวอาคารแล้วนะคะ ตอนนี้มารอรับกระเป๋าค่ะ ตรงนี้คือสายพานรับกระเป๋า แต่กระเป๋ายังไม่มาค่ะนั่งรอนะคะ รอค่ะ ผู้โดยสาร ส่วนมากก็รอกระเป๋านะคะ ตอนนี้สายพานเริ่มหมุนแล้วนะคะ แสดงว่ากระเป๋าจะเริ่มมาแล้วค่ะ นะคะ เริ่มหมุนละ ก่อนจะหมุนก็มีสัญญาณบอกนะคะ ว่าสายพานจะเริ่มหมุนแล้ว ไปค่ะ ไปรับกระเป๋ากันค่ะ ตรงบอร์ดเขาก็จะมีบอกนะคะว่า เป็นกระเป๋ามากับสายการบินอะไร ตอนนี้ของพวกเราคือ เค แอล หนึ่งแปดเจ็ดห้า จากอัมสเตอร์ดัมค่ะ ตอนนี้กระเป๋าเริ่มมาแล้วนะคะ แต่ของเรายังไม่มา กระเป๋าเริ่มมาแล้วค่ะ แต่ของเรายังไม่มาเลย ดูนะคะ The next one มาเรื่อยๆแล้วค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะว่าของเรามาแล้วยัง The, the next one ของเราก็กำลังมาค่ะ โอ้ ค่ะ มาแล้ว ได้แล้วนะคะ ในกระเป๋าเรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ เรียบร้อยนะคะ โอเค รับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เดินออกไป นี่ละค่ะ เดินออกไปข้างนอก ของเราไม่มีใครมารับนะคะ ไปเองกลับเองค่ะ คงไม่มีใครมาเรียกตรวจกระเป๋าหรอกค่ะ เดินไปเฉยๆนี่แหละค่ะ ไปค่ะ ไม่มีสิ่งของต้องสำแดงนะคะ ออกไปเลยค่ะ ออกทางไหนก็ได้ ทางนี้ก็ได้ นะคะ สนามบินเงียบๆค่ะ ไปค่ะ เราจะไปทางที่จะไปรถไฟ เดี๋ยวเรานั่งรถไฟกลับบ้านเลยค่ะ นี่นะคะ ไปค่ะ นั่งรถไฟกลับบ้านเรา เรามีตั๋วรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวนั่งรถไฟกลับบ้านนะคะ พวกเรามีตั๋วรถไฟเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ก่อนจะขึ้นรถไฟ ก็เอาตั๋วมาสแตมป์ก่อนนี่สแตมป์ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ไปค่ะ
What I said before?
นะคะขบวนรถไฟที่พวกเราจะนั่งกลับบ้านนะคะ ไปค่ะ I think this one.
I think, I hope so.
Yeah, but it's not the time in four minutes.